สวัสดีค่ะ แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่ ดิฉันเลมอนทองมาใจตรงนะคะวันนี้เราจะมารู้จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอายาลานะคะข้อมูลดียังไงเรามาฟังข้อมูลดีๆจากท่านเคดีคุณรักษ์กันเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านเคดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากรู้จักเนาะอยากทราบข้อมูลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอายาลาค่ะดียังไง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอายาลา เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ นะคะทำไมถึงบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงเพราะอันนี้อายาลา จะดูแลระบบภายในของผู้หญิง ระบบภายในของผู้หญิงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ เริ่มตั้งแต่มดลูกหรือระบบประจำเดือน ในอายาลาขวดนี้มีสมุนไพรทั้งหมด 12 ชนิดและมีพฤกษชาติ 17 อย่าง เพราะฉะนั้นอยากดูแลระบบภายในดูแลระบบความงามของผู้หญิงและระบบภายในที่บอกว่าสำคัญมากสำหรับผู้หญิงเวลามีประจำเดือนบางคนจะปวดท้องมดลูกบีบตัวนะคะ เกร็งจะปวดท้องปวดประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติ ก็เป็นสาเหตุของการที่ทำให้ มดลูกไม่ดี มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ผู้หญิงเรากลิ่นข้างในของเราเป็นสิ่งที่ต้องระวังและถ้ามดลูกไม่ดีระบบประจำเดือนขับมาไม่หมดก็จะทำให้มีตกขาวคันในช่องคลอดนะคะคันในช่องคลอดแล้วก็จะ เป็นสาเหตุให้ เป็นมะเร็งเป็นซีสต์ ตัวอายาลาตัวนี้จะช่วยได้นะคะช่วยในเรื่องปรับฮอร์โมนของผู้หญิงปรับระบบประจำเดือนให้ปกติและทำให้มดลูกสะอาด ไม่บวมไม่เกร็ง และคนที่มดลูกอักเสบก็ช่วยได้หรือคนที่เป็นมะเร็ง มดลูกระบบภายในของเราไม่ว่าจะ มดลูกหรือว่า ปากช่องคลอดนะคะหรือคนที่เป็นผังผืดคนที่เป็น ซีสต์นะคะตัวนี้ช่วยได้ ในระบบภายในของเราแล้วยังมีตัวคอลลาเจนจากปลาที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับผิวพรรณ และสำหรับผู้หญิงที่มีบุตรยากนะคะตัวอายาลาก็ช่วยได้ และผู้หญิงที่ตอนนี้สังคมปัจจุบัน อยู่การอยู่ไฟจะไม่ค่อยมีตัวอายาลา ช่วยขับน้ำคาวปลาออกมาให้มดลูกสะอาดแล้วช่วยเพิ่มน้ำนมนะคะให้มีน้ำนมที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นขอฝากตัวอายาลาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์ก เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลระบบภายในของผู้หญิงดูแลระบบ ผิวพรรณนะคะตัวนี้ดีมากมาก confirm ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านเคดีคุณรักษ์สารวิโรจน์นะคะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกจริงๆสวยๆนะคะจากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะท่านเคดีขอบคุณค่ะ
ค่ะ